อดทนหน่อยคุณมูนี่ ขณะที่การค้นพบครั้งแรกอันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับกายวิภาคช่วยให้แพทย์ช่วยชีวิตคนได้มากกว่าเดิม ทว่าพวกเขากลับช่วยลดความเจ็บปวดได้ไม่มากนัก หากปราศจากยาสลบการผ่าตัดก็คือฝันร้ายของผู้ป่วย พวกเขาจะต้องถูกตรึงกับที่หรือว่ามัดกับเตียงศัลยแพทย์ต้องทำงานให้เร็วที่สุด ยิ่งการทรมานจบลงเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ปี 1811 หญิงผู้หนึ่งบรรยายถึงความทุกข์ทรมานเอาไว้
เมื่อใบมีดที่น่ากลัวนั้นกรีดลงมา มันตัดผ่านเส้นเลือดดำ เลือดแดง เนื้อ และเส้นประสาท ฉันไม่อาจห้ามเสียงกรีดร้องได้อีกต่อไป ฉันเริ่มกรีดร้องยาวนานตลอดเวลา การผ่าตัดเป็นเรื่องเลวร้ายมาก
การผ่าตัดเป็นทางสุดท้าย หลายคนเลือกจะตายมากกว่าจะให้ศัลยแพทย์ใช้มีดกรีดลงมาบนตัว
หลายร้อยปีมาแล้วที่ยาหลายขนานถูกนำมาช่วยในการคลายความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัด บางชนิดอย่างเช่นฟินหรือว่าสารสกัดจากรากต้นเมนเดรก มีฤทธิ์ทำให้เสพติด ล่วงเข้ายุค 1840 คนมากมายพยายามคิดค้นยาสลบที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นในบอสตันมีทันตแพทย์สองคนโฮเลสเวลส์และวิลเลียมมอร์ตัน ทั้งสองคนที่รู้จักกันดีและที่จอร์เจียแพทย์ในเมืองเล็กๆชื่อว่าคลอฟอร์ดลองพวกเขาทำการทดลองสารเคมีสองชนิดที่คาดกันว่าอาจจะลดความเจ็บปวดได้นะครับไนตรัสออกไซด์หรือว่าแก๊สน้ำตาแล้วก็อีเทอร์ของเหลวที่เป็นส่วนผสมของแอลกอฮอล์และกรดกำมะถัน แต่ว่าใครเป็นผู้ค้นพบยาสลบก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับซึ่งแพทย์ทั้งสามอ้างว่าเป็นของตนเองทั้งนั้น หนึ่งในการสาธิตผลของยาสลบในที่สาธารณะเกิดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคม ปี 1846 วิลเลียมมอร์ตันได้ทำการทดลองอีเทอร์มานานหลายเดือน พยายามหาปริมาณที่จะช่วยให้ผู้ป่วยผ่านพ้นความเจ็บปวดในช่วงผ่าตัดได้ ด้วยอุปกรณ์พิเศษที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง เขาได้จัดการแสดงต่อหน้าศัลยแพทย์และนักเรียนแพทย์ในบอสตัน เขาใช้อีเทอร์กับผู้ป่วยที่กำลังจะผ่าตัดเอาเนื้องอกออกจากลำคอ มอร์ตันรอคอย ศัลยแพทย์กดมีดลงไป น่าเหลือเชื่อที่ผู้ป่วยไม่ร้องออกมา หลังการผ่าตัด ผู้ป่วยรายงานว่าไม่รู้สึกอะไรเลยตลอดการผ่าตัด และข่าวนี้ก็แพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ความเจ็บปวดจากการผ่าตัดถูกพิชิตได้ในที่สุด ยาสลบได้ถูกค้นพบแล้ว ทว่าหลังการค้นพบในครั้งนั้น หลายคนยังคงลังเลที่จะใช้ยาสลบ บางศาสนาเชื่อว่าความเจ็บปวดคือสิ่งที่ต้องทนไม่ใช่บรรเทา โดยเฉพาะระหว่างการคลอดบุตร
สมเด็จพระราชินีวิกตอเรียทรงมีบทบาทในเรื่องนี้ในปี 1853 พระนางทรงมีพระประสูติการเจ้าชายเลโอโพลและทรงขอให้ใช้คลอโรฟอร์ม และพบว่ามันช่วยลดอาการเจ็บปวดได้ ไม่นานหลังจากนั้นฉันคิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอยากจะได้คลอโรฟอร์มเช่นกัน ถ้าหากว่ามันดีพอสำหรับพระราชินีมันก็น่าจะดีพอสำหรับฉันด้วย